จัดแล้วจะเอาไอ้กายเข้าตี้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้มันโยนหัวยังไงอะ อ้าวเชี่ย
อันนั้นปุ่มติครับ อันนั้นปุ่มติ
ขอโทษพี่อ่านไม่ทันมองไม่เห็น
อ่าอันนั้นปุ่มติครับ
ตาไม่ดีโทษโทษ
ฮัลโหลพี่
เว้ยไอดีไหนวะเนี่ยทำไมโอ้โหแรงแพตตินัมไม่งอมไม่คุยด้วยได้ไหม
ฮัลโหลครับ อุ้ยอุ้ย
โอ้โหนี่เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาน้องผมไปคนหนึ่งโอ้โหพี่นักแข่งเก่านะเนี่ยน้องผมอ่ะ
ไอ้ดาวว่าแลมโบ้เพิ่งเห็นน้องมันกลับมาเล่น
ใครวะ
น่ารู้ได้ไง
อ้าวก็เห็นน้องมันมาเล่นอ่ะ
ก็มันเพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งดู stream ตัวเองเนี่ย
เออ
เนี่ยเก่งอีกแล้วเก่งอีกแล้วนี่คนนี้คนนี้แหละ
อันน่า
อันนี้เหรอแลมโบ้
ครับมามามา
คนนี้แหละ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้แลมโบ้เหรอ
ครับผม
อันอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ารวมผู้เล่นรวมผู้เล่นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย
อันนี้โบ้แลมโบ้ตัวจริงไหม อ่า
อืม
อันนั้นมันดูแก่ไหมเรียกว่าอ่าไม่ได้เล่นนานดีกว่าเขาไม่ได้เล่นนานพอเลยอย่าดึกดำบรรพ์เลยมันดูแก่พี่ว่า
โอเค
คืนนี้ไม่ได้นัดหมายกันนะไม่มีการนัดเลยไม่จะเป็นพี่จัดไอ้กายโบ้คือไม่ได้นัดกันไปวงฟ้าเราไปวงฟ้าเลยเราไปวงฟ้าเลยเอ้าหัวที่ใครวะ
โอเค
กำลัง
ผมยัง
อ้าว
พี่กาย
ไม่ใช่หัวนะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าการโยนว่ากดโยนธงกดโยนยังไง
พี่กายพี่โดด อะไรเนี่ย
น้องไม่ต้องทะเลาะกัน
ผมยังไม่รู้เลยว่าปุ่มโยนธงอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ ยแล้วโดดแบบนี้มึงดูทางซ้ายดูใครโดดดู
แล้วใครพากระโดดล่ะผมไม่ได้พากระโดด
พี่กายพี่ โดดอะไรของ
ไม่ใช่
กูไม่เกี่ยว
พี่เนี่ย
ไม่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 
กูไม่เกี่ยว
โหล
ไม่ไม่
กูไม่เกี่ยว
คือไม่ใช่ผมอะไม่ใช่ผมแน่นอนผมหาปุ่มโดดไม่ได้อยู่เลย
โอ้ โหผมปุ่มโยนธงผมยังไม่รู้เลยปุ่มโยนธงอยู่ตรงไหน
หมามึงตายตรงนั้นมึง
เรียบร้อย
ไม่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 ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่ถ้าเราวิ่งไปลงลงอะไรวะเขาเรียกว่าลงอะไรนั่นน่ะ
ตาย
ลงเก็บเครื่องบิน
ลงเก็บเครื่องบินถูก โอเค เราจะไม่ตายพี่ไป
ไอ้ น้อง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดพี่จัดทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยผมจะตายเฮ้ยผมจะตายพี่ผมจะตายผมจะตายนิดเดียวนิดเดียว
รอพี่ด้วย รอพี่ด้วยน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบได้ชุบได้
ไปหมดแล้วเนี่ยตำนานด้วยกันแบบนี้
ใครแม่งพากระโดดวะ
กูยังไม่มีปืนเลยดิวิ่งอยู่นี่
ไม่พี่กล้าบอกให้ผมกระโดดเมื่อกี้
ขอของหน่อย
เมื่อกี้เช็คอันนี้เด็กได้เช็คย้อนหลังได้เมื่อกี้พี่กล้าบอกให้โดด
ไม่ใช่บอกให้กระโดด บอกให้กระโดดแต่ก็คือดูทำเลหน่อยจุดลงจุดอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมก็เลยโดดเลยดิผมคิดว่าผมเลย
อ้าวพี่บอกให้มันดูทะเลไงเห็นไหมมันพาโดดลงทะเลเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไม่ใช่ดูทำเลทำเล
อ๋อดูทำเลนะโอเค
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
แม่จะไปทะเลอย่างเดียวอ่าไม่เป็นไรโบกอยู่ใกล้ไว้ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นสถานีอันนี้อะไรวะไอ้วอลไม่จำกัดโอ้
ได้พี่ได้ได้ได้
กาดอีก ตำนานหรือตำลึงน่าจะกลายเป็นตำลึงกันแล้วครับดูทรงเนี่ย
ไปตรงนั้น
มันชุบได้ใช่ไหม
อ่ะสองวิสองวิชุบได้ชุบได้หมดเลย
โอ้ยคน
ขึ้นมา
โอ้ย
ไม่เป็นไรทันพี่
อุ้ย
ทันทันทัน
ภาพตัด
อ่า
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
สวยพี่สวยสวยสวย
เอาปืนก่อนเอาปืนเอาหมด
เจอ เจอ
หมด เฮ้
เจอ
กูได้พัก
อ่ะ
ไอ้ยามาดูคนขึ้นไม่ได้ปืนที่ดู เหลือจะเชื่อ
มา อ่ารู้มันมันมันออกซ้ายมันออกซ้าย
แม่เราเราเจอ อย่าเพิ่งฆ่าเขาหมดนะพี่บอทป่ะถ้าบอทก็อย่าเพิ่งฆ่าหมดเดี๋ยวไปเก็บของบอทนั้นก่อน
อ๋อโอเค
นี่
บอทต่อ
โอ้โหโอ้โหบอดมันทะลุไอ้วอลทั้งนั้นเลยนี่
กล้ามาพี่มาช่วยแล้ว
บอทพี่บอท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 
น
Double kill.
ี่
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
บอกจะฆ่า อี ดับเบิลยูอี
ไปเก็บของฝั่งนี้ก่อน
ดับเบิลยูสองกระบอก
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิพี่
พี่ผมขอ เอ ดับเบิลยู ได้ป่ะพี่ผมขอ เอดับเบิลยู
ไม่ทัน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 อีกกระบอกนึงอุ้ย
ดิ
ดึงมาได้ดึงมาได้ดึงมาได้ต้องกระบอก
โอ้ ย
ต่อเลยเปล่ารอไปไหนกัน
เฮ้ย
ต่อเลยป่ะอีกสถานีเนี่ยป่ะป่ะ
พีคพีคมีตัวนี่
อีกสถานีเนี่ยไหม
ไปเดไปเด
สถานี
เอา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 
ไปเดไปเด
เฮ้ยไอ้ไก่มันไปเหยียบเดี๋ยวพี่โค้งบนนี้ให้โค้งบนหลังคานี้ให้
เอาเอา
มัน
ได้โอ้โหนัวจัดเลยตรงนี้นัวจัดโอ้โหตรงนี้โอ
มันมีเห็นป่ะ
เออตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวพี่โค้งบนหลังคาให้
เคเลยอะ ตรงนี้เป็น timing ที่โอเคอะ
น้องเต็มพีคเลยน้อง
timing ที่โอเคมาก
ผมลงไปหา สถานีอุ้ยได้บัฟแปดปีเฮ้ยบัฟปืนแปดปี
<laughs> ใครวะเนี่ย
Triple kill.
ด้วยเนี่ย แบบเสียงมันขาวอ่ะ
<laughs>
ไม่เคยแอคไม่เคยแอค
ก็อย่างว่าแหละคือมันอยู่ตรงนู้นมานานเข้าใจว่ามันก็ต้องแบบโหสวัสดีครับว่า
ไม่เคยพี่ไม่เคย ไม่เคย
อ้าว
ไงครับอะไรเงี้ยแล้วก็จะไหม
เฮียไม่เคย ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ไม่พี่เข้าใจพี่เข้าใจนั่น
ไม่เป็นไรพี่จัดชุบได้พี่เอาพี่เกิดได้ไม่ใช่เห
จะตาย อ่าชุบได้
ชุบไม่เป็นไรพี่ชุบได้เกมนี้มันชุบได้พี่ชุบเกมนี้มันชุบได้
รอเฮ้ย ถูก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 
ดูไปตัวละเมตรอะโคตรโคตรแรงอะนั่นจะได้โลดได้อะ
โบชุบพี่จัดดิโบ
ชุบแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งค่าปุ่มก่อน
พี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้ากายข้างหน้าที
อุ้ยข้างหน้าเรามีตัว
พี่เองพี่เองพี่ชาร์จให้
เสานี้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 
มา
พี่ขึ้นบนให้พี่ขึ้นบนให้ แต่เราจะตายวงนะดูทรงเนี่ยวงแรงนะพี่ตัดเท้าขึ้นนะ
มันไม่อยู่แล้วมันเป็นกล่องไปแล้วน้อง
อยู่เท้าขึ้นเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่เท้าแดงแป๊ดขนาดนั้นพี่
ไหนวะ
หลังเสาหลังเสามันอยู่หลังเสาพี่มันอยู่หลังเสานี่แหละ
จริงครับพี่จริงครับพี่จัด
เนี่ยมันมีแต่ของเนี่ยไอเนี่ย
มี
เนี่ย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 
ไหนอะอ๋อเนี่ย
นั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ อุ้ยขวายิงขวายิงขวายิง
ผมว่าผมก็ไปก่อนเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยคุยกันพี่
เอาหลังมาโอ้โห
น้องหนึ่งมันน้องหนึ่งมันน้องหนึ่งชุบได้ชุบได้
ชุบชุบชุบพี่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
ผมดูอยู่ผมโค้งอยู่ผมโค้งไว้อยู่ผมโค้งไว้อยู่ผมโค้งไว้อยู่
สุดยอดเลยเนี่ย พี่กาโค้ไปนะพี่กาโค้ไปนะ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 
โค้งโค้งอยู่โค้งโค้งโค้งพี่โค้งไปไม่ต้องห่วง
ว้ายแม่มึงน้อง
อันนี้เดี๋ยวเรา
ไหนคนโค้บอ่ะพี่โค้บอะไรพี่ไปโค้บอะไรตรงไหนอ่ะ
อ๋อไม่เมื่อกี้มันปืนไฟหรือเปล่าพี่โค้งไม่ได้ไงปืนไฟอ่ะ
อุ้ยโคบตรงไหนพี่จัดดูเนี่ยพี่ก้าบอกโคบอยู่โคบอยู่โคบอะไรเนี่ยมาโรงงานแล้วเนี่ย
โคบอยู่ถามโบ้ดูเมื่อกี้หันมองอยู่เนี่ย
จริงจริงพี่แค่มองนะแต่ว่าไม่ได้สไนไม่ได้แต่ดูแค่มองเฉย
อ่ะเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนวงให้เลย
เอาดีๆพี่ตรงนี้เลยเหรอ
เออพี่ตรงนี้แหละโบ้โบ้โบ้ไปดูในบ้านเลยนะดูคนเลยนะเดี๋ยวพี่ยืนวงเอง
ได้ได้พี่ได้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 เขาให้ผมเล่นปุ่มแบบลากอะแบบลากผสมมันเล่นคนไม่เป็นตอนนั้น เล่นยากกว่าพี่ มีใครเล่นไหม
ไม่ยาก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 
มึงถามคนที่เล่นในคอมสามคนนี่นะแล้วมึงเล่นมือถือคนเดียว
พี่เราเปิด พี่เราเปิด damage
แล้วพวกกูต้องตอบว่าไงอ่ะ
เราเปิด damage ของทีมดูยังไงอ่ะคนดูเขาบอกให้เปิดดูดูยังไง
กดตรงชื่อค้างน้อง
มันต้องตั้งอ่ะเออต้องเชื่อ อ่าไอ้บ้าได้เกิดไอ้
ชื่อ
อ่า
บ้าได้เกิดคุณดูดูนะครับอันนี้คือเล่นด้วยกันครั้งแรก
หืม
<laughs> กูไปที่อื่นละกูไม่อยู่ละโอ้โห
พี่ยาคืออะไรพี่ตรงนั้น
เอ ดับเบิลยู อยู่บนเกณฑ์เหลืองทางขวาด้านโรงงาน
นะครับ
<laughs> ไปทำไมอ่ะ
ทุบได้นะ
ชุบได้ชุบได้
<laughs>
เอาพี่ก้าแล้วพี่ไม่
พี่ชุบได้ชิวๆพี่ชุบได้
แล้วพี่ไม่ชุบแบบมีปืนให้ผมอ่ะ
แล้วอย่าตังมีอยู่ห้าร้อยชุบมีปืนสองคนก็หนักแล้วนะผมว่า
ว้า วว้า No
นั่น
จุบจุบไม่ได้พี่จุบไม่ได้
ผมว่ายังไงก็มีโอกาสไปถึงที่สองแล้วพี่จัดตอนเนี้ยผมดูอ่ะ แต่ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วพี่อะพี่
มันมีคนอยู่บนปล่องป่ะพี่ว่าเฮ้ย
ไม่ไม่มีระบนปล่องอ่ะมันมีแต่พี่นะ
ว้า
พี่ไม่แปลกใจเลยไปดู stream ต้นกล้าทีไรนะบนป้ายบนปล่องบนเสาไอ้ยี่มันจะอยู่แต่ข้างบนนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
พี่แจ๊คเดี๋ยวผมชุบพี่เองพี่
มาน้อง
อ่าเห็นนะ
เฮล
ชุบ
เฮล
ชุบมาเดี๋ยวผมจะดูว่าพี่จัดจะไปลงไหนอ่ะผมรอดูเลย
มา
อ่ะดูว่าจะไปลงไหนถ้าไม่อยู่ข้างบนแบบผมเนี่ยสภาพปืนที่เรามีเนี่ย
ตรงนี้แหละ พี่ได้พีเก้าศูนย์ว่ะน้องโทษเทฮะเอ้ยข้างหน้านี้มันมีตัวเดียวโบ้พี่มาช่วยละ
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้นี่มันตัวเดียวกล้ากล้าทางโบ้ทางโบ้ไอ้ไอวอลน้ำน้ำเงินเนี่ย
เฮ้ยแต่
ไอ้โบ้เดี๋ยวพี่ชุบพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชุบน้องไอ้โบ้โอเคเหลือไม่พอพี่แลกก่อนแล้วกัน
ไอ้พ่อเดี๋ยวพี่ไปชุบเองพ่อพ่อตายก็ไม่บอก
อย่าพี่กายพี่ตายพี่กายพี่ตาย
กล้าช่วยหน่อยดิ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายป่ะ
กล้า กล้า ไอ้กล้า
ไอตอนนี้มันมันเด็กแรงพี่เด็กแรงพี่จัดหน้าพี่เนี่ยเด็กแรงตัวนี้
พี่จ้าตัวเราไปพี่ยื้อไว้ก่อนพี่จ้าถอยมาถอยมา
วู้ ถอยอยู่
เดี๋ยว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 ผมไปช่วยผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วย
วู้ กูลากหมดแล้วมันจะ
เด็กแรงเด็กแรงตัวเนี้ย พี่กายให้หน่อยเด็
กล้า
เดี๋ยวเจ็บเจ็บมากพี่กายทนายไม่เดียวเลย อุ้ย
กระสุนผมมีสามสิบนัด ตอนนี้หมดเกลี้ยง
อุ้ยตั้งทำไมไอ้บอตั้งทำไมเมื่อกี้
เดี๋ยวผมไปชุบให้ผมไปชุบให้
อะไรนะ
เมื่อกี้ตั้งทำไมไอ้บอเมื่อกี้
เอาเท่
โอเคพี่
เฮ้ยไกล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 มีเหรียญมีเหรียญมีมีเหรียญช่วยไหมน่ะ
<laughs> มีเหรียญสามร้อย
ไอ้ไอ้ไกลไกลขอเหรียญหน่อยไกลขอเหรียญหน่อยชุบเพื่อนได้คนหนึ่งเร็วเร็วเร็วไกลเอาเหรียญมาเลยพี่มีสี่ร้อย
ไหนอะเอาเหรียญเอาเหรียญไปดิเนี่ยเอาไปดิ
นี่นี่นี่เอามามามาเราเราได้ของของตี เออ
เฮ้ย
เออคนต้องตีอ่ะ
มา มา
ไม่ได้ผมลงบนเขานะโอเคไหมบนเขาไม่มีคน
ยังไงก็แชมป์ไปแต่พวกเราเล่นกันน่ะ
มาเกิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่
มา เฮ้ยเดี๋ยวพี่บอกจุดให้
เฮ้ยมันเอาผมแล้วจาน
เหลือตัวเดียวแล้วพี่เหลือตัวเดียวแล้วมันเหลือตัวเดียวแล้วเดี๋ยว
อยู่หลังนี่มันอยู่หลังนี่หลังลงรถหลังลงรถพี่
อ่
ผมเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์
หลังลงรถ
ายังไงก็แชมป์ยังไงก็แชมป์ผมบอกเลย
หลังลงรถวิ่งมาวิ่งมาหลังเสาวิ่งมาหลังเสาพี่วิ่งมาหลังเสา
เออ เห็นละเห็นละมามา
โดนไป
พี่ลงละพี่ลงละ
โดนไป damage ยี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดพี่ยี่สิบแปด
ตาย
วู้ฮู้
สวย
เป็นไงตีนี้ของจริงปะ แน่ได้แชมป์ด้วยเกมแรก รักเลย
โอ้โหตี้เรานี่รุ่นยุคดึกดำบรรพ์นี่โคตรเอาเลย
หนึ่งคิววะ
มันแชมป์ได้ไงอ่ะพี่จัดผมสงสัยอ่ะสภาพนี้เนี่ยนะ
เอ้า ต้องดูคนโคบก่อน
โอ้ยไอ้กายที่มาสิบสามเลยเหรอ
เออสิบสามตัว
แลมโบ้หนึ่งจัสมินหนึ่ง
<laughs>